ได้ซ้ำนี่แหละค่ะ ประมาณสามโลนะคะ เอาบ่หลายค่ะ เมื่อไม่จะมาเก็บไม่เนาะค่ะ ได้พอแล้วค่ะ
Ja, wollt ihr eine Leiter? Da.
จะอะไรจ้ะ
Also ja, da Pech gehabt.
<laughs>
Zu zweit oder zu dritt geht.
ฮะวี
Ich habe gesagt, wollt ihr eine Leiter? Die haben gesagt, nee, können wir noch nicht tragen. Ja.
ฝรั่งเราถามเด็กน้อยว่าเด็กน้อยอันพากันเอาอันบันไดบ่สิเอามาให้ว่าซั่นเด็กน้อยว่าบ่บ่ว่าซั่นขอบคุณหลายว่าซั่นว่า
Weil du hast, du hast super reagiert, du hast die Leiter quasi weggetreten und hast dich davon und bist dann. Das. Zum Glück waren jetzt nicht gerade alle Kinder dabei.
Guck mal da oben.
อืมพูนค่ะ น้ำสูงๆเนาะค่ะ โอ้ย โทษค่ะ
Ich glaube, abends kommen dann die Leute von hier mit der großen Leiter und pflücken.
กิน เยอะหอบลูกจุงเต่ามานะคะ นี่
Pino, wir gehen noch weiter. Ja, pflück dir noch ein paar und dann gehen wir weiter.
เห็นแล้วก็สะออนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บัดนี้เขาก็สิพากันไปคิดเงินเนาะค่ะ
Ich habe nicht aufgepasst. Vorhin habe ich noch dran gedacht, zieh andere Schuhe an.
อ๋อ Du nimm die teuer Schuhe.
Ja, so teuer waren die ja auch nicht.
<laughs> แล้วบอกว่า โอ๊ยไม่ได้เปลี่ยนเกิบสั่นเขาได้บอกว่า โอ๊ยใส่เกิบแพงมาติแล้วว่าบ่ บ่บ่แพงมัน
Ich glaube, die waren achtzig Euro oder so. Ne? Weißt du, wo wir die gekauft haben?
Dreihundert.
Nein, ich habe noch nie dreihundert für Schuhe ausgegeben.
นี่
Das waren Geox. Weißt du, wo wir die gekauft haben?
อืม ไปค่ะ ไปคิดตังค์เนาะ ค่ะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยค่ะ มันสิเป็น ดอกก็บ่ฮู้คือกันค่ะ เพิ่นบอกว่ามันเป็นดอกฟินก็บ่ฮู้ว่าฟินอีหยังเนาะค่ะ มันสิฟินคือบ้านเฮาบ่ก็บ่ฮู้เนาะค่ะ เพิ่นว่าอั่นปลูกไว้แถวไส้อัน ไส้อีหยังไส้ขนมปังโรยหน้าขนมปังอีหยังนี่ล่ะค่ะข้อยก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดเนาะค่ะ งามบ่ค่ะ ฮัลโหล ถามแฟนแฟนก็บ่ฮู้จักค่ะ พี่น้องป้องปายผู้ใดฮู้จัก ผู้ใดฮู้จักกัน แม่นนะบอกแหน่เด้อค่ะ เด้อ พี่หวานนะคะเรามักสิฮู้จัก งามเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ มันอยู่คนละฝั่งกันกับอันป่าบักเชอรี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะป่าบักเชอรี่ที่เฮาข้ามมาว่าหั่นเนาะค่ะเนาะ ถ่ายเบิ่งไปรอบๆให้พี่น้องเขาเบิ่งเนาะค่ะ พูนแฟนไปอยู่รถแล้วค่ะ ไปเห็นดอกไม้งามเลยพาพี่น้องเขามาถ่ายกันนะสันดอกค่ะ กว้างกว้างเลยค่ะสวนเขาเจ้าก็ได้ พูนแล้วก็มีน้องคนหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นย่างไปถ่ายรูป ไปค่ะย่างกลับรถนะคะ แฟนสิถ่าโดน เราอุตส่าห์ใจดีพามาค่ะ แล้วเก็บบักเชอรี่แล้วมวนหลายเนาะค่ะ เก็บเอาเก็บเอาให้ฉันเก็บแน่ให้ฉันเก็บแน่อยู่ไหมคะ ถ้ามีแบบนี้อยู่บ้านเฮาก็สิแม่นสวนหมักเงาะสวนหมักทุเรียนไปเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาก็ได้ วุ่นแฟนอยู่รถแล้วค่ะ รถจอดเต็มอยู่ แดงจึ้งครึ่งนะคะ แดงสุดลูกหูลูกตาเนาะค่ะงามหลาย เห็นมีคนเพิ่นบอกมาเหรอค่ะคนไทยนำกันเพิ่นบอกว่าดอกฟินค่ะ ก็บ่ฮู้นะคะว่าฟินไทยหรือว่าฟินฝรั่งหรือว่าฟินแบบใดเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่นเบิดเด้อค่ะสวนเชอรี่เบิดเลยเด้อค่ะ พูดล่ะค่ะ ไปค่ะบัดนี้ ไป
Bitte fahren Sie zur angezeigten Route.
Hier. คนเก็บสตรอเบอรี่เต็มหนึ่งค่ะ กลับเนาะค่ะเนาะบาทนี้เนาะ
Bitte in dreihundertfünfzig Metern links abbiegen und der B zweihundertdreiundsiebzig weiter folgen in Richtung Zentrum.
เซนทรุม ม่วนดีไหมคะ Hast du Spaß gehabt?
Oh ja, ich habe keine Langeweile gehabt, ne?
อื ม ถามแฟนว่า เจ้าม่วนบ่แล้วว่าม่วนอยู่อันมันมันบ่เบื่อว่าซั่นแล้วว่าไหมคะ
Jetzt links abbiegen.
ที่แรกแล้ววัน ก็เป็นตามวน
Bitte vier Kilometer der B zweihundertdreiundsiebzig folgen.
อันนี้เป็นเมืองโพสต์ดัมเนาะค่ะเนาะ วันนี้พากันขับรถเลาะจากน้อยค่ะ
Bitte in zweihundertfünfzig Metern rechts abbiegen in die Hans-Thomas-Straße.
เมืองโพสต์ดัมนี่ก็เจ้าก็ยังเบิงเบิงดูดีอยู่เนาะค่ะเนาะยังเบิงงามอยู่ งามบ่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าขับรถไว้จังน้อยเนาะค่ะ พากันเลาะจักหน่อยเนาะค่ะ
Bitte in zweihundertfünfzig Metern rechts abbiegen in die Gerlachstraße.
Nee, links.
เหรอ
Rechts gesagt. Stimmt gar nicht.
Jetzt rechts abbiegen in die Zielstraße.
อืม
Nee, da drüben ist die Straße auch.
Ja.
Ja, aber keine Nummer drin ist, deswegen weiß sie nicht wohin.
Sie haben das Ziel erreicht.
ค่ะพี่น้องค่ะ มาฮอดบ้านแล้วคลิปเก็บเชอรี่ก็พอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ จังพ้อกันคลิปหน้า เนี่ยค่ะได้ ได้ส่ำนี้แล้วกัน ปันให้หมู่ไปแล้วนะคะ จังพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ